ในเรื่องความรับผิดทางอาญานะคะ ถ้ายังจำกันได้เนี่ย ความรับผิดทางอาญาเนี่ยจะประกอบไปด้วยการกระทำองค์ประกอบภายนอก แล้วก็องค์ประกอบภายในนะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันในเรื่องขององค์ประกอบภายในตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 59 วรรค 3 กันสักนิดนึงนะ สรุปสั้นๆ ง่ายๆ เลย ประมวลทุกคนมีไปเปิดดูเอาเองนะคะ ตัวบทนะคะ 59 วรรค 3 เนี่ยก็คือบุคคลใดเนี่ยที่กระทำความผิดไปโดยไม่รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบความผิดนะ องค์ประกอบความผิดอันเนี้ยก็คือองค์ประกอบภายนอกนะคะ บุคคลคนนั้นเนี่ยก็จะขาดเจตนานะ ถือว่าเขาขาดเจตนาเลย ไม่รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบความผิดเนี่ย ถือว่ากระทำโดยไม่มีเจตนาเลยนะคะ เมื่อไม่มีเจตนาก็ไม่มีความผิดหรือว่าไม่ต้องรับผิดนะ แต่ทีเนี้ยอยากจะให้ดูกันสักนิดหนึ่งในเรื่ององค์ประกอบด้านอายุของเด็กนะ อายุของเด็กนะคะ ในเรื่องนี้ประมวลกฎหมายอาญานะ จะมีอยู่ในมาตรา 285/1 นะคะ และก็มาตรา 321/1 ถ้าประมวลกฎหมายอาญาของใครไม่มี 2 มาตรานี้คือเก่า เก่าก็ไปซื้อใหม่มาเปิดดูได้นะคะ 285/1 จะเป็นในเรื่องความผิดเกี่ยวกับเพศนะ 321/1 เนี่ยจะเป็นในเรื่องความผิดเกี่ยวกับพรากกับมาตรา 312 ตรีวรรค 2 นะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ไปลองเปิดกันดูอีกสักนิดนึงนะ เขาจะบอกว่าห้ามอ้างความไม่รู้กับเด็กอายุไม่เกิน 13 ปีเลย ถึงแม้เขาจะแบบอวบอ้วนตัวใหญ่ จะมาอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้นะ ไม่รู้ไม่ได้ หรือแม้กระทั่งจะมาโดนหลอกโดยใช้บัตรประชาชนปลอมมาหลอกเนี่ย ก็อ้างว่าไม่รู้ไม่ได้นะคะ อ่ะ แบบเนี้ยเขาเรียกว่าความรับผิดโดยเด็ดขาดหรือว่า strict liability เนาะ อ่ะ ทีนี้ทางแก้จะทำยังไงล่ะ ก็รับสารภาพไปเลย แล้วก็ขอความปราณีเมตตาปราณีจากศาลท่านนะคะ หรือว่าปฏิเสธไปเลย ปฏิเสธ ปฏิเสธสู้นะคะ อันนี้มาเป็นข้อเสนอหรือว่าเป็นเนื้อความอยู่ในหนังสือของท่านอาจารย์สหรัฐนะคะ ก็ยังไงสองมาตราเนี้ยลองไปดูดีๆนะ อย่าเพลี่ยงพล้ำหรือหลงเพลินตอบข้อสอบไปนะคะ